ตึงตึงเฮ้ย
You
ก็ไม่ได้กินกัน
miss,
Oh, I miss.
พอดี
Oh, okay.
มัลดีฟส์ดินแดนแห่งท้องทะเลสีครามที่ใครหลายคนใฝ่ฝันอยากจะมาเยือน และที่นี่เซ็นทารามิลาชลากูนมัลดีฟส์รีสอร์ทน้องใหม่ในเครือเซ็นทาราตั้งอยู่ใจกลางนอร์ทมาเลอะทอลของมัลดีฟส์ ช่วงนี้คุณเอและคุณนิรุตจะพาคุณผู้ชมมาล้วงสูตรเด็ดการทำพิซซ่าแบบ real อิตาลีที่ห้องอาหารที่ชื่อ Aqua ซึ่งเป็นห้องอาหารสไตล์อิตาเลียนกับเชฟผู้มากประสบการณ์ พวกเขาจะมีวิธีการทำอย่างไรบ้างไปรับชมกันเลยครับ
คุณผู้ชมเราอยู่ในเซ็นทารามิลาช
Lagoon.
อากูลนี่ถ้ามาที่นี่คุณผู้ชมฮะทิ้งตัวมองทะเลสบายๆอาหารอร่อยอร่อยเต็มไปหมด วันนี้เรามาค้นถึงในครัวนะฮะ มาที่ Aqua Restaurant
Aqua. Aqua. Why you say aqua?
Aqua means water.
Water.
Aqua.
Water.
Aqua
Yes.
เราอยู่ในอิตาเลียนภัตตาคารนะครับ แล้วก็เชฟทั้งสองท่านนี้วันนี้จะโชว์การทำอาหารอิตาเลียน
Aqua. Aqua.
What we cooking, okay?
Today we make
Yeah.
ก็บอกแล้วไอศกรีมขนมปังไอศกรีมใส่
buffalo pizza.
พิซซ่าพิซซ่า
เอ้า
Yes.
เจก็จะทำพิซซ่า
นี่มันไอศกรีม นี่มันราสเบอร์รี่
No.
นี่มัน
No, no, this is not ice cream.
No.
No.
This is a buffalo cheese.
Ah.
And this is a tomato sauce.
Yes.
Oh.
Our homemade tomato sauce. Yes, homemade. And we have oregano, olive oil, extra virgin olive oil.
Oh. So you made it from home and then you bring to the hotel here, huh?
เขาซื้อจากอีกร้านหนึ่งมาโน
Oh no. Oh, then we make pizza now.
Yeah.
Okay.
Make it round.
Yeah.
Good shape and push.
นี
เฮ้ย Yes.
่
เฮ้ย
Yes.
แป้งขึ้นกำลังสวยเลยนะฮะ
โอ้โ
แป้ง
Yes.
ห
ขึ้นสวยมาก
นี่ก็ทำ แบบ
Turn.
So we'll play with the middle part
นี
อ๋
่
only.
อ
Yes. Like this.
นี่ก็ทำแบบหนาหนานุ่ม
ใช้แป้งนวล
Oh.
แป้งนวลใช้เยอะไปหน่อย
And after,
You made
นี
No, none.
หนานุ่ม
่เจนี่ใช้ได้นะใช้ได้
Nano, <laughs> okay.
เออหนานุ่ม
ใช้ได้
Sit
ชุด
หนา means thick.
that.
นี่หลังมือ
Loose means soft.
Turn.
Soft.
เยี่ยมเลย
Okay.
Thick and soft.
นี
Oh, okay.
I will throw.
่เอาย่า
This one also soft. Our pizza dough
Okay.
Okay, that's why I
ดู
is like an
said หนา
คุณ
I will
นุ่ม
ผู้ชมดู
throw.
ตึง
That's the meaning of
Yes.
ตึงตึงตึง
หนานุ่ม
One,
Nano means soft.
ตึง
two,
หนา
one,
ตึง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 
means thick.
two.
นุ่ม is soft.
ตึงตึง นี่
Yes.
เป็นไงล่ะ
เอาอีกทีเอาอีกที
เป็นไงอีกทีอีกทีตึงตึง
เอาอีกทีเอาอีกที
ตึงตึงตึง
Once more.
One more.
ตึง
One, two.
ตึงตึงเฮ้ย
Yeah.
<laughs> You miss,
ก็ไม่ได้กินกันพอดี
Oh, I miss. Oh, okay. Oh.
Now we'll remove the flour
Now.
Yes.
โอ้โห
because if we put the, we are putting the flour.
โอ้โห Okay, now we put
Okay, now
โชว์
tomato
Now is
tomato sauce.
it's called pomarolo, tomato sauce.
นี่แหละเขาไม่ได้มาจากกระป๋องแน่เชื่อเลยจากสีเขา
นี่ดูหน้าตาดีทีเดียวนะฮะ
Homemade.
เท่ดู
นี่
นี่เราเป็นพวกขายพิซซ่าเก่าคุณผู้ชมฮะขายพิซซ่าเก่าคุณผู้ชมตอนนี้ยังขายอยู่นะยังขายอยู่ไม่ได้ขายเก่าอยู่คลองเก้าร้าน
พี่เห็น
Black and White เราเอาความอร่อยของพิซซ่าจากทั่วทุกมุมโลกฮะเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาไว้ในพิซซ่าดูท่าผมก่อนคุณผู้ชมดู
อยากไป Black and White คลองเก้าทีแล้วอยากไปทีแล้วโอ้ยนี่พอ
โอ้โหเราต้องไปกันแล้วคุณผู้ชม นะวิธีการนะนี่คุณผู้ชมฮะดู
เฮ้ย ฟับ
นี่
Yes, great job.
โอ
คุณผู้ชมธรร้มดาเราอยากทาน
New chef.
โอ้โห
อร่อยอร่อยนี่คุณผู้ชมต้องไปคลองเก้าเดี๋ยวดูที่นี่ก่อนว่าเขาอร่อยขนาดไหน
โอ้ เดี๋ยวตอนนั้นเขามาขอยืมอ่ะเขากำลังก่อสร้างอยู่
So our pizza will be ready within 1 minute.
In 1 minute นะ
Yeah.
And now
And now โอ้โ
Bring it here.
put the cheese.
ห
ย่างใส่ชีสลงไปแล้วกลับเข้าไป ใหม่
You want me to go?
Yes.
yeah
Put the cheese.
Now we'll break. My hand is washed already.
<laughs>
Okay, in Italy we are not using gloves to make the pizza.
Never mind.
Okay.
You taste?
Yes.
อร่อยตรงนี้แหละครับตรงคุณนิรุตนี่แหละฮะ
New magician from Thailand.
เอาละเอาละอร่อยไม่อร่อยก็ตรงนี้แหละ
บังกลาเทศ
Okay. <laughs>
โอเค
Okay.
เพื่อไงก็
again again
ไปฆ่าอยู่ในนั้นแหละ
ตึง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 ไปเลยไปเลย
ยังไงไปตายอยู่ในนั้นหมดแหละ
เอ๊
Yes. Great.
นี่
โอ้โห
โอ้โห เป็นไง
That's called a beautiful pizza.
beautiful
โอ้โห
หอมด้วยหอมมากๆ
Now we're going to put a little bit of pinch of
นี
oregano.
่
Oregano.
Yes,
ฮะ
and extra virgin olive oil.
นิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่นิด more.
ไอ้
Not much.
Pepper, no.
แป้งหอมออกมาสดมากสดใหม่มากนะตัวแป้งอยากให้คุณผู้ชมดูอีกสักรอบเขาทำแป้งพิซซ่าปล่อยให้ขึ้นแบบนี้ฮะก็จะเป็นเสน่ห์อีกแบบนึงข้างในอาจจะแบบมีความร้อนแล้วก็เหนียวหน่อยนะฮะ
เขาเค็มพอดีนะ ตัวแป้งเขาอะเขาใส่เกลือพอดีนะเค็มพอดี
ครับคุณผู้ชมเป็นพิซซ่าที่รสชาติสดชื่นมากนะฮะเพราะว่าแป้งก็มีความเค็มพอดีซอสมะเขือเทศที่เขาทำเองเนี่ยค่อนข้างจะแบบเปรี้ยวสดชื่นทีเดียวฮะอร่อยมากนี่เป็นพิซซ่าแบบ real อิตาลีจริงๆนะฮะเนื่องจากว่าไม่มีใส่เจ้า ketchup อะไรเพิ่มเติมแล้วต่างหากเขาทำไว้พอดีคุณผู้ชมฮะ
อย่างที่พี่เอ๋พูดมันถูกต้องหมดแล้วว่าทุกอย่างเขาเบิกเขาสดความเค็มของแป้งเขาชูรสขึ้นมาพอมาเจอกับน้ำมะเขือเทศที่เขาสดอ่ะ
ฮะ ฮะ
ใหม่สด
ฮะ
ไม่ได้เป็นมาจากกระป๋อง
นี่
อร่อยมาก
อร่อยสุดๆ คุณผู้ชมนี่คือเรื่องราวของรอบจานรอบโลกวันนี้เรามาบุกครัวในโรงแรม 5 ดาวนะครับที่มัลดีฟส์นะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกนะครับกับอาหารอร่อยอร่อยแบบนี้สัปดาห์หน้าเราไปไหนกันอย่าลืมติดตามชมนะครับวันนี้เรา 4 คนลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ